ครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเพลงให้ฟังอีก ชื่อเพลงว่า ติดเบรกกันช้ำ เพลงนี้ ได้มาจาก การจินตนาการหรือการ คิดครับ มันก็มีเรื่องอยู่นิดหนึ่งว่า เคยไป ไปจีบสาว แต่ไม่รู้ว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เลย ได้ ได้แต่งเพลงนี้ขึ้นมา ก็สมัยอยู่กรุงเทพเนาะก็มีก็มีบ้าง ที่ ไปหลงรักผู้หญิงคนนั้นคนนี้บ้างอะไรประมาณนี้ก็มี เป็นธรรมดาของมนุษย์ แล้วก็ ก็คิด การ พอดีผมเป็นคนที่แบบ เป็นคนชอบคิดชอบเขียนชอบแต่งกลอนอะไรประมาณนี้ผมก็เลย ก็เลยได้เพลงได้เพลงนี้มาครับเกิดการจินตนาการว่า ถ้าเขาไม่รักเรานี่ มันก็เหมือนการติดเบรกเหมือนการยั้งคิดการ ถ้าเป็นรถก็ ติดเบรกเอาไว้อะไรประมาณนี้เหยียบเบรกไว้ไม่ให้ชนคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยได้เพลงนี้ว่า บ่แม่นพระเอกจึงติดเบรกเอาไว้กันช้ำ ความรักลดต่ำสิได้บ่ช้ำหัวใจ ในใจรักเจ้าเปรียบเหมือนเงาติดตามร่างกาย แต่ว่าบ่กล้าหักหลายกลัวอีกฝ่ายใจไม่แน่นอน ก็ลองให้ฟังท่อนหนึ่งก่อนครับเพลงนี้ก็ แต่งไว้นานแล้วครับ แต่งไว้นานแล้วแต่ก็จะพยายามไป หาครูบาอาจารย์จะทำให้มันเสร็จๆไปครับ ฝากพี่น้องติดตาม ติดตามชมติดตามรับฟังหน่อยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผมค่อยเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ